มีถั่วฝักยาวหั่นเหมือนกันเลย ก็จะมีกระหล่ำ กระหล่ำแล้วก็หั่น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เอาตามชอบเลย แล้วก็จะเอาไว้ลวก กระหล่ำก็หั่นเลย เดี๋ยวเราจะไปลวกนะ ที่ใส่ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง กะปินะ แล้วก็จะลวกฝักยาว ลวกก่อนเลย ตัดขึ้นนะ แล้วเราก็จะไปแช่น้ำไว้ ไว้เลย แช่น้ำไว้ก่อน ต่อไปจะต้มผักบุ้งต่อ ต้ม ผักบุ้งต้มนะ แล้วก็ไปแช่บุ้งใส่น้ำเหมือนเดิม ต้มเลย นี่ก็จะมีชะอมด้วยนะ แต่ว่าจะกินแบบดิบนะ แล้วก็จะมีเม็ดกระถินด้วย ได้แล้ว แล้วก็มาแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นเลย นี่ก็ได้แล้ว ผักของเราที่เราต้มไว้ นี่ นี่เราก็ต้มน้ำไว้นะ แล้วก็ใส่มะกรูดกับหอมแดงลงไปก่อน เดือดเราก็ใส่กะปิไป ใส่กะปิลงไปนะ ต้ม ต้องแบบน้ำเดือดนะ พอกะปิเริ่มละลายนะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำตาลลงไปหน่อยนึงนะ ไม่ต้องเยอะ ก็ใส่ผงนัว ใส่พริกผงลงไปหน่อยนึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า